เกี่ยวแล้วนา4 ไร่ที่ปากท่อ สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงจะพามาดูแปลงนาที่ใช้สี่สหาย เทนเดอร์ กิ่งทองใบหยกและไทม์สปีกนี่นะครับกข85ดูรวงครับ โอ้โหรวงใหญ่รวงยาวเลยนะครับ นี่ ใช้เทนเดอร์สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับ หมักตอนเตรียมดินนะครับ ได้เอาตัวสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวมาหมักตอนเตรียมดินนะครับ หมักไว้10 วันแล้วก็ได้หว่านพันธุ์ข้าวกข85ลงไปนะครับ พออายุได้20 วัน ได้ใส่แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกที่รวมธาตุอาหารไว้ให้ครบถ้วนเลยนะครับ นี่ดูเขาเลยนะครับ ข้าวแข็งต้นแข็งใบตั้งออกมารวงใหญ่สวยงามนะครับ ไม่มีโรคไม่มีแมลงเลย และหลังจากฉีกพ่นแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกลงไป ก็ฉีกพ่นด้วยฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์กิ่งทองผสมกับสารนำพาและแพร่กระจายไทม์สปีกนะครับ ตัวสารนำพานะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการฉีกพ่นนะครับ เพื่อไม่ให้มีการสูญเสีย ฉีกปุ๊บซึมเข้าภายใน 1-3 นาทีเลยนะครับ ไม่มีการสูญเสียเลย ไม่ว่าจะฉีกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าวัชพืชทุกชนิดนะครับ หรือจะเป็นฮอร์โมน จะไม่มีการสูญเสียเลย ไม่ว่าฉีกไป 5 นาทีฝนจะตก หรือจะน้ำค้างเยอะในฤดูหนาวนะครับ จะไม่มีการสูญเสียเลย จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ การฉีกพ่นของเราได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยนะครับ นี่นะครับ ดูข้าวแปลงนี้นะครับ ใช้ตัวสารนำพาของเราดูครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้เราเก็บเกี่ยวเจ้าของแจ้งไปตามหลังนะครับ พอดีเรามาก่อน พอดีติดธุระนะครับ เรามาก่อนเจ้าของแจ้งไปว่า4 ไร่ได้5 ตันครับ แปลงนี้ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ยังไม่เปิดใจนะครับ ลองใช้ดูนะครับ และก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ